เฮ้สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com นะครับ เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ โอเค วันนี้เรามาในโหมดของคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็น Neolution E-Sport T-REX นะครับ เป็นของไทยคีย์บอร์ดนะครับ ไทยคีย์บอร์ดล้วนๆ signature ของไทยเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ดูกันเลยชัดๆนะฮะ นี่นะครับ อันดับแรกมีรายละเอียดบอกนะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไร ตรงนี้จะบอกเป็น Neolution E-Sport ตรงนี้แล้วก็บอกชื่อรุ่นนะครับ T-Rex ตรงนี้ซึ่งสัญลักษณ์เขาก็เท่พอสมควรนะครับ ตัวกล่องสีก็เท่นะครับ เป็นสีส้มๆหน่อยนะครับ ส้มออกแสดนะครับ ชอบมากเลยนะครับตัวนี้นะฮะ ดูส่วนนี้นะครับ เขาบอกว่าสามารถกดได้สูงสุด สิบแปด keys Anti Ghosting นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจะบอกว่า Soft Touch Gaming Key ก็คือกดแล้วมันเสียงเบาเบามากนะ จากที่ผม test นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค มาดูส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะบอกรายละเอียดเชิงลึกนะครับ ตรงนี้ว่าสามอ่าความนี่นะครับ ความยาวของสายนะครับอยู่ที่กี่เซนติเมตรนะครับ ผมมีคีย์ทั้งหมดกี่คีย์อย่างตัวนี้เขาจะบอกว่ามี หนึ่งร้อยเจ็ด คีย์นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่าสายยาวที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร แล้วก็ตัวนี้บอกว่า หกร้อยสาม กรัมนะครับ แล้วก็บอกขนาดด้วยนะครับ ตรงนี้บอกขนาดว่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คูณ สามสิบ มิลลิเมตร ประมาณนี้สำหรับรายละเอียดเชิงลึก และส่วนนี้ก็จะเป็นรูปตัวคีย์บอร์ด เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามันจะสวยและงดงามขนาดไหนไปชมกันเลยครับ โห โอเคครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วสำหรับ Neolution E-Sport T-REX ตัวนี้นะครับ ในกล่องมีอะไรมาให้บ้างนะครับ จากที่ผมเห็นอยู่นี้เขามีมาให้ทั้งหมด สี่ สี่ ชิ้นด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ สาม นะ สี่ ชิ้น ก็คือตัวคีย์บอร์ดครับ แล้วก็ accessory เล็กน้อย ก็คือตัวนี้เอาไว้รองมือนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอามาลองนะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกเก็บได้นะครับผมแต่เราต่อไว้เพื่อให้ทุกคนเห็นชัดนะครับ และส่วนนี้เป็น accessory ที่เอาไว้เปลี่ยนปุ่ม เอฟ พี เอส นะครับ มีทั้งหมดแปดปุ่มด้วยกันที่เขามีมาให้นะครับ แล้วก็จะมีที่ดึงด้วยนะครับ ดึงได้ เพราะว่าตัวนี้เป็นปุ่มยางสามารถดึงออกได้เห็นไหมครับ ดึงออกได้แบบนี้นะครับผมนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นส่วนของการตั้งมาโครนะครับ สามารถตั้งได้ด้วยในแผ่นนี้นะครับ แผ่นนี้จะสามารถเอาไว้ตั้งมาโคร โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ารายละเอียดของตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยตัวนี้ Anti Ghosting สิบแปด ปุ่มจัดไปนะครับ กดไปเลย สิบแปด ปุ่มสามารถกดพร้อมกันได้ สิบแปด ปุ่มได้เลยนะครับ เต็มที่และที่สำคัญสามารถตั้งมาโครได้โดยใช้เจ้าแผ่นตัวนี้แหละนะครับ ตั้งมาโครนะครับ ตั้งมาโครก็ จะมีคลิปสอนอยู่นะครับ ใครที่เห็นคลิปสอนก็ลองไปดูกันนะครับ ใน channel ของเรานะครับ วิธีการตั้งมาโครของตัวอื่นนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ลงนะฮะ ไปดูกันนะครับ และเป็น soft touch key เป็นอย่างไร นี่นะครับ คือ soft touch key เพราะมันจะเสียงเบานะครับ ถือว่าเบานะครับ ถ้าเทียบกับพวก Mechanical ที่เสียงแรงๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะมีไฟนะครับ มีไฟตรง T-rex ตรงนี้นะครับสำหรับถ้าเป็นที่มืดๆก็จะมองเห็นชัด ตัวนี้จะเป็นไฟบางๆ อยู่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะโชว์ port ให้ดูนะครับ ลักษณะของ port ของเขา ตัวนี้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ นี่นะฮะ เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ปกตินะครับ ใช้ได้กับคอมพิวเตอร์ทั่วไปทุกเครื่องเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ไปสั่งซื้อกันนะครับ ในเว็บ ok to home dot com ได้เลยนะครับ วัสดุส่วนนี้จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ ไม่มีโลหะมาผสมเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ ทั้งหน้าและหลังผมจะเปิดด้านหลังให้ดูด้วยนะครับ นี่นะฮะ เป็นพลาสติกทั้งหมด ใครที่จะลองไขเข้าไปดูนะครับ วงจรก็สามารถถอนน็อตบริเวณส่วนต่างๆนี้ได้ เต็มที่นะครับ สามารถถอนได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ เห็นไหมหลุดเลยไม่เป็นไรนะครับ เราเอาเก็บไว้นี่นะครับ คือบริเวณ port ของเขาส่วนด้านบนนะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับ เว็บ ok to home เรามีให้นะครับ ในเว็บเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ Facebook และ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่สนใจจะแวะเข้ามาคุยกันนะฮะ และอย่าลืมนะครับ สั่งสินค้า ห้าร้อย บาทขึ้นไปจัดส่งฟรีนะครับ ผมส่งถึงหน้าบ้านรอรับของนะครับ เก็บเงินปลายทางจ่ายตังค์ได้ของแน่นอน กด Subscribe ให้ผมด้วยขอบคุณมากครับ